มีแต่ตัวท็อปช่องปั้นจนดัง เปิดลิสต์ 5 พระเอกที่กำลังจะหมดสัญญากับช่อง 7 ลุ้นอยู่ต่อกับช่องเดิม หรือโผล่ซบช่องคู่แข่ง ผลิตผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับช่อง 7 สีไม่ว่าจะเป็นผลงานละครหรือรายการต่างๆ ล่าสุดก็มีข่าวอัปเดต 5 รายชื่อนักแสดงชายที่จะหมดสัญญากับทางช่อง 7 ในปี 2565 นี้ด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ทางด้านแฟนๆ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า 5 หนุ่มคนนี้จะต่อสัญญาและทำงานกับช่อง 7 ต่อไป หรือจะโบยบินไปเป็นนักแสดงอิสระ หรือสังกัดช่องอื่นอย่างรุ่นพี่ เริ่มมาที่คนแรกอย่างนักแสดงหนุ่มออฟชนะพล ซึ่งโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว โดยแจ้งเกิดจากการประกวด Dutchy Boy and Girl ประจำปี 2006 ซึ่งเจ้าตัวก็มีผลงานปังๆ กับทางช่อง 7 เพียบ ไม่ว่าจะเป็นเนตรนาคราช ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม มือเหนือเมฆและสายโลหิต พระเอกที่กำลังมาแรงอย่างเข้มหัสวีร์ เพราะมีผลงานปังๆ สร้างชื่อว่าโซเวรีที่ทำให้กลายเป็นพระเอกสุดฮอตและกลายเป็นคู่จิ้นเบอร์หนึ่งของช่องไปแล้ว ซึ่งคนนี้แฟนๆ น่าจะลุ้นเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะว่าจะต่อสัญญากับทางช่องหรือไม่พระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกตัวท็อปของช่องไปแล้วด้วย เพราะมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามเยอะมาก อาทิเช่น ระบำมารเลื่อมสลับลาย และคู่วุ่นลุ้นแผนรัก ก็ต้องมาลุ้นกันว่าพระเอกตัวท็อปคนนี้จะอยู่หรือจะไปพระเอกน้องใหม่อย่างยูโร ยศวรรธน์ที่กำลังมีผลงานอย่างสามีชั่วคืน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งกระแสตอบรับจากคนดูรวมถึงเรตติ้งพุ่งหนักมาก ก็ต้องมารอลุ้นกันว่ากำลังปังๆแบบนี้จะเซ็นสัญญาอยู่ยาวๆ หรือจะออกจากช่องตอนนี้ พระเอกและนายแบบชื่อดังอย่างเกรซพลก็จะหมดสัญญาในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็มีผลงานปังๆกับทางช่อง 7 สีออกมาให้ติดตามเยอะมาก แถมในปฏิทินช่อง 7 ปีนี้ก็ยังมีหนุ่มคนนี้ร่วมด้วย ก็ต้องมาลุ้นและรอ confirm อีกทีว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่า เรียกได้ว่ามีแต่พระเอกตัวท็อปและพระเอกแถวหน้าทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ที่หมดสัญญากับช่อง 7 ในปีนี้ เอาเป็นว่าแฟนๆของ 5 หนุ่มก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าทาง 5 หนุ่มจะต่อสัญญากับทางช่อง 7 ไปอีกยาวๆหรือเปล่า